สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Good Life Good Living นะครับรายการดีๆเพื่อสุขภาพของคุณนั่นเองนะครับจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับได้สร้างความเสียหายให้กับหลายๆครอบครัวด้วยกันนะครับ แม้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้จะคลี่คลายไปแล้วก็ตามซึ่งหลายๆบ้านนั้นก็ได้ทำการซ่อมแซมบ้านเรือนในส่วนที่ชำรุดเสียหายจากกรณีน้ำท่วมซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามันยังคงมีความชื้นสะสมแฝงอยู่วันนี้เรามีประสบการณ์เหล่านี้มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ
ก่อนนะคะไม่เคยต้องเป็นกังวลเลยค่ะว่าการตั้งครรภ์เนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากขนาดนี้แต่พอมาตั้งครรภ์เองแล้วก็มีน้องออกมาเนี่ยนะคะมันยิ่งทำให้เราเป็นห่วงแล้วก็เป็นกังวลที่สำคัญไปกว่านั้นคือเข้าใจเลยแหละค่ะว่าคนที่มีน้องแล้วก็คนที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีความรู้สึกของคนเป็นแม่มันเป็นยังไงจนล่าสุดนะคะน้องเริ่มไม่สบายมากมีอาการจามฟึดฟัดมีผดผื่นขึ้นนะคะแล้วก็เหนียวตัวงอแงเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องรีบพาน้องไปหาหมอแล้วล่ะค่ะคุณหมอก็เลยแนะนำมาว่าน้องเนี่ยนะคะเริ่มมีอาการภูมิแพ้ค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะคุณหมอก็แนะนำว่าเอ๊ะคุณแม่คะคุณแม่ต้องพยายามหาสาเหตุแล้วนะคะว่าที่บ้านเนี่ย คุณแม่เนี่ยมี สารนำอะไรที่จะสามารถทำให้น้องเป็นภูมิแพ้ได้หรือเปล่าพอเราสังเกตดูนะคะที่ฝาผนังเลยอะค่ะมีเชื้อรานะคะแล้วเชื้อราเนี่ยมันก็ขึ้นเป็นสีดำๆที่ฝาผนังบ้านเราอะนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อโรคพวกนี้ มันก็มากับเชื้อราแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะตกแต่งบ้านทาสีใหม่มันก็คงจะไม่ได้หายไปง่ายๆนะคะแต่ตอนนี้นะคะเราอุ่นใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเรามาเจอเครื่องกำจัดความชื้นนะคะ Bion Air เหมือนกับเรามีคุณหมอนะคะอยู่ข้างๆเราเลยล่ะค่ะทำให้เราตัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนะคะออกไปได้เลยเพราะตอนนี้นะคะน้องเนี่ยเริ่มสบายตัวมากขึ้นไม่ไม่มีอาการจามนะคะหรือว่ามีน้ำมูกหรือว่าเหนียวตัวคันตัวงอแงเหมือนเดิมที่เคยเป็นนะคะเราก็รู้สึกว่าดีจังเลยนะคะน้องเนี่ยรู้สึกว่าสบายตัวมากขึ้นแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่จะใช้เองนะคะเรายังสามารถที่จะซื้อไปให้คุณยายคุณย่าของน้องเนี่ยนะคะใช้ที่บ้านด้วยตอนนี้นะคะกลายเป็นว่าพอเราพาน้องไปที่บ้านคุณย่าหรือว่าคุณยายเนี่ยนะคะเราก็รู้สึกว่าน้องปลอดภัยแล้วก็เราสบายใจมากขึ้นเลยค่ะน้องไปทุกครั้งนะคะน้องก็จะมีความสุขแล้วก็อยากให้น้องอยู่ที่นั่นนานๆเลยล่ะค่ะ
เครื่องขจัดความชื้นไบออนแอร์ใช้งานสะดวกเพียงแค่เสียบปลั๊กและตั้งค่าความชื้นสัมผัสที่พอเหมาะ เพียงเท่านี้เครื่องจะดูดอากาศเข้าไป แล้วคัดแยกเฉพาะน้ำที่อยู่ในอากาศออกมาทำให้คุณได้รับอากาศที่มีความชื้นอย่างเหมาะสม มั่นใจได้ว่าคุณจะปลอดภัยจากเชื้อราที่เคยสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินที่คุณรัก และปราศจากโรคภัยที่อาจทำอันตรายคุณถึงชีวิต
ถ้าคุณรู้ทันจนนำไปสู่วิธีการแก้ไข รวมไปถึงการป้องกันปัญหาที่จะเกิดจากความชื้น ก่อนที่ความชื้นซึ่งเรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านั้นจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและทุกสิ่งที่คุณรักย่อมจะดีกว่าใช่ไหมครับ สวัสดีครับ